ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับเพจ ManU ห้า Paul ของเรานะครับผมวันนี้มีแพ็คมาใหม่เลยนะฮะ ก็เป็นแพ็ค สิบสอง สิบสอง นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเปิดกันนะ แพ็ค สิบสอง สิบสอง เนี่ยสัก สอง แพ็คด้วยกันนะครับ โดยที่แพ็คนะครับมันจะมีแบ่งเอ่อเป็นตัว Ultimate นะครับ คือแพ็คละ สามพัน ซึ่ง Ultimate เขาก็แบ่งมาให้เลือก สอง แบบนะครับ ก็คือตัวนะครับต่างกันแค่ของรางวัลแถวแรกนะครับ นอกนั้นเหมือนกันหมดเลย พวกเลือกการ์ดเงินหรือโค้ชหรือว่าป้องกันอัปเกรด คูปองได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันหมดนะครับ กับตัวเอา Ultimate อีกตัวหนึ่งนะครับ สิ่งที่ต่างกันก็คือตัว Top Price นะครับ ถ้าถ้าเราเลือกแบบแรกเนี่ย Ultimate แบบหนึ่งเนี่ย ก็คือจะได้ Top Price หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ส่วนถ้าเราเลือก Ultimate แบบที่สองนะครับ ที่วงเล็บไว้คือ Trio ตัวนี้นะครับ จะได้โอกาสลุ้น สาม ใบด้วยกัน แต่ Top Price เขาเนี่ยอันดับถึง สี่ร้อยห้าสิบ เลยนะครับ ก็วันนี้เราคิดว่าถ้าตัว Top Price สี่ร้อยห้าสิบ มันลุ้นยากมากๆนะครับ เพราะว่าตัวต่ำสุดมันโอ้โหมันน่าจะแค่ไม่เท่าไหร่นะครับ สองล้านล้านหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลุ้นตัว Ultimate ตัวแรกนะครับ ตัว Single สอง แพ็คด้วยกันนะครับ แพ็คละ สามพัน นะ ซึ่งอันนี้ก็บอกเพื่อนๆไว้เผื่อแล้วกันนะครับ มันจริงมันมีตัวเลเวลลงมาแล้วกันที่ราคาต่ำลงมานะครับ ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย สอง เหมือนลักษณะเดียวกันนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย นี้เนี่ย ถ้าเป็นแบบแรกเนี่ยก็คือเป็น Top Price สามร้อยห้าสิบ ได้ลุ้นแค่ใบเดียวนะครับ ส่วนตัวอีกตัวหนึ่งคือตัวพรีเมียมเนี่ยไอ้ที่เป็นแพ็ค หนึ่งพันห้าร้อย เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นแบบดูโอคือได้ตัวลุ้น Top Price หกร้อยนะครับ แต่ได้ลุ้นแค่สองใบนะครับ ซึ่งโอกาสก็โหถ้า Top Price หกร้อยมันก็แทบจะเหมือนคล้ายๆการ์ดออนนะครับ ก็ลุ้นยากนิดหนึ่งนะฮะ ซึ่งไอ้พวกนี้ก็ถือจริงๆก็ถือว่าดีนะครับ ในในพรีเมียมเนี่ยเพราะได้คูปองลดภาษี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็เอาไปใช้กันได้นะครับไอ้ส่วนอันนี้ก็เฉยๆแล้ว ผมว่าถ้าเราจะลุ้นอาจจะลุ้นตัวแถวแรกแล้วกันนะครับ จริงๆมันจะมีนะครับมีแพ็คแปดร้อยด้วย แล้วก็แพ็คสองร้อยด้วยนะครับ โอเค ถ้างั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยววันนี้เราไปลุยกันเลย กับตัวแพ็ค สิบสอง สอง ตัว Ultimate Pack Single นะครับ คืออันแบบแรกลุ้นไปเลยนะครับ ว่าจะปังนะครับ หรือจะเกลือไปเลยนะครับ Top Price หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ เราจัดไป สอง แพ็คนะครับไปลุย Let's go โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มอย่างแรกก่อนเลยมาลองดูเช็คเกรดกันซิว่าเงินเป็นไงครับ ต่ำสุด max สุดคือ สี่สิบห้า นะครับ trillion น้อยสุดคือ ยี่สิบสอง trillion นะครับมาลองดูโอเคน่าจะถือว่าดีนะเนี่ยเหมือนได้เกือบจะตันเลยนะครับ ไหนเขามีบอกไหมว่าเราได้เท่าไหร่บ้าง สี่สิบห้าโอ้โหอันแรกได้คือตันสุดเลยนะครับ สี่สิบห้า อันที่สองได้ สามสิบเจ็ด โอเค ถือว่าดีนะครับ หน่วยมันเท่ากับเท่าไหร่เนี่ยแปดสิบสองล้านล้าน อืม โอเค ถือว่าเยอะนะครับ โอเค แพ็คนี้ถือว่าเงินดีนะฮะต่อต่อมาลองดูโค้ชกันครับ นะ ขอมีอะไรให้เลือกบ้างเนี่ย อืม มี first touch ไหมครับที่เป็นล็อกมาแล้วแน่ โอเค first touch นะครับ ขออ่าแทรกซึมกับพัฒนาการยิงประตูนะครับ หรือจะเป็นนั่งสมาธิก็ได้นะครับ ลุยกัน โอเค ไม่มาเลย <laughs> นะครับ แต่ก็ยังดีนะครับ ได้อันขวาถือว่าพอใช้ได้นะครับ ก็คือมี First Touch มีแข็งแกร่ง แล้วก็มีการยิงไกลนะครับ โค้ชยิงไกลนี่ถือว่าดีนะครับ โอเค ได้จัดไปนะฮะ อ่ะ ต่อมาเหลือ โอเค อันนี้การ์ดคูปอง สิบเซน ทีนี้หมดเลยนะครับ หมดแล้ว มาเข้าน้ำ อ่า ไม่มีน้ำแล้วเข้าเนื้อเน้นๆเลยนะครับ ก็คือตัว Top Price หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ มา ขอเวลาทำใจนะครับ จัดไปใบแรกเลยครับ ไม่เป็นการเสียเวลา ขอร้องขอ number seven ก็ได้นะครับ ขอพี่โด โรนัลโด เท่านั้นนะครับ หรือจะเป็นโดบัลลงดอร์ โด World Best ได้หมดเลยนะฮะ จัดไปครับ อ่ะ ลุ้นกันตัวอะไรเอ่ย โอ้โห World Best ครับ มา เบลเยียมเหรอฮะ ซี เอ็ม เดอบรอยไหม โอเค ถ้านาโปลีน่าจะเดอบรอย เควิน เดอบรอยเนอร์ โอเค อ่ะ ใช้ได้นะฮะ ถือว่าราคา โอเคละกัน ถือว่ารับได้ ไม่ ไม่ ไม่เกลือจนเกินไปนะครับ เพราะผมเปิดไอ้แพ็ค diamond ของเดือนเนี้ยครับ แพ็ค สี่พัน โอ้โห ได้เปิดมาได้แค่ตัว แฟรงกี้เดยองมั้ง World Best เหมือนกัน ไอ้ Wonder Boy เหมือนกัน ราคาแค่แบบ สองหมื่น กว่าๆ ถือว่าเกลือมาก อันนี้ก็โอเคนะฮะ ไป คราวนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวต่อไปกันเลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง กดที่หนึ่งครับ โดจุติ โอ้โห Wonder Boy แล้วฮะ ฮอลแลนด์ ปีกซ้ายฮอลแลนด์ โอ้โห โอเคฮะ ถือว่า stat ดีนะครับ แต่ว่าราคาไม่ปังเท่าไหร่ สามหมื่นสองพัน โอเคฮะ ก็ถือว่า อ่า ใช้ได้นะครับ กับรอบนี้ก็ไม่เกลือมากจนเกินไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆแล้วกันนะครับ ถ้าลองไปเปิดดูนะครับ ว่าจะได้ตัวอะไรกันนะฮะ ก็ประมาณนี้เงินถือว่าได้เยอะนะครับ ซึ่งถ้าคิดรวมๆแล้วเนี่ย สมมติเมื่อกี้ อันนี้ เดี๋ยวลองดูผลประกอบการดีกว่า อันนี้เท่าไหร่ สามหมื่นสองพัน บวก เจ็ดหมื่นห้าพัน อ่ะ บวกเร็วๆก็ประมาณสัก สักเท่าไหร่ดี เดี๋ยวนะ ก็คือ หนึ่งร้อย ก็คือ หนึ่งร้อยล้านล้านนะครับ หนึ่งร้อยล้านนิดๆ ตีเป็น หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย เท่าไหร่ดี หนึ่งร้อยสิบล้าน อืม หนึ่งร้อยสิบล้านล้านนะครับ หนึ่งร้อยสิบล้านล้าน กับตัว M เมื่อกี้ที่ได้อีกประมาณสัก แปดสิบ โอ้ ได้ประมาณสัก สองร้อยล้านล้านเลยนะครับ โอเค ถือว่าใช้ได้ไม่เกลือมากนะครับ ก็เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆแล้วกันนะครับ ยังไงเพื่อนๆถ้าไปเปิดการ์ดขอให้ได้ตัวดีๆกันนะครับ โอเค ถ้างั้นวันนี้นะครับ ขอตัวก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมมากนะครับผม สวัสดีครับ